โอ้โหเช้าวันหยุดนะวันนี้วันมาฆบูชา น้าเล็กมาจิบกาแฟท่ามกลางธรรมชาตินะ มาฟังเสียงน้ำไหล ผ่อนคลายอยู่กับธรรมชาติ มันรู้สึกแบบ สบายตาสบายใจสบายหูจริงๆฮะ
ช่องจิตในสารถีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันหยุดครับวันนี้ เป็นวันพระ ก็คือวันมาฆบูชานั่นเอง เราข้าราชการทั้งหลายก็เลย ได้หยุดกันนะ เช้านี้นะเล็กก็เลยได้มีโอกาสมา จิบกาแฟท่ามกลางธรรมชาติว่างั้นเถอะนะ ตรงเขื่อน หลัง หลังโรงพยาบาลนะ เป็นเขื่อนเล็กๆกั้นน้ำเอาไว้ใช้ในงานเกษตร แต่ว่า เราเห็นน้ำไหลแบบนี้ มันทำให้จิตใจแบบผ่อนคลายมากเลย เดี๋ยวไปดูฮะว่า บรรยากาศดีขนาดไหน เนี่ยบรรยากาศดีมากเลย จิบกาแฟท่ามกลางบรรยากาศน้ำไหล ดูเพลินมาก น้ำเย็นสบายครับวันนี้ นี่แหละ การที่เราได้อยู่กับธรรมชาติได้สัมผัสธรรมชาติเนี่ย มันทำให้จิตใจเรา รู้สึกสบายครับผ่อนคลาย น้ำใสด้วยฮะน้ำใสเย็นสบายเลย อันนี้ก็เป็นน้ำมาจาก อ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่ มันก็จะไหลลงทะเล คือถ้าเราปล่อยให้น้ำไหลก็จะไหลเรื่อยๆเอื่อยๆไม่ไม่ได้แรงมาก แต่นี้เรามากั้นเขื่อนเพื่อที่จะ เอาน้ำนี้ ไว้ใช้ในการเกษตร มีน้องเขาปลูกผัก ก็เลย ทำเขื่อนเล็กๆไว้ แต่ว่าเขื่อนนี้มันก็จะมีน้ำที่มันเซาะลอดมาได้เนี่ย มันก็ แรงพอสมควรไหลแรงได้พอสมควร มันก็เลยทำให้เราได้ยินเสียงน้ำไหล มัน มานั่งแล้วมันมีความสุขมานั่งแล้วมันรู้สึกผ่อนคลาย นี่วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะเราไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง อยู่แบบสบายๆแบบนี้ นะนั่งจิบกาแฟน้าเล็กอยู่ได้แบบนี้เป็นชั่วโมงครับนะ หรือถ้าไม่รีบไม่ต้องการไปทานข้าวอะไรเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันได้ นะ นี่แหละการอยู่กับธรรมชาติ เป็นคนที่รักธรรมชาติชอบธรรมชาติ ปลาก็เยอะเหมือนกันนะ วันนี้ น้องบางคนเข้ามาตกปลากัน มานั่ง ตกปลาตกกุ้งนะ กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ นะ หรือไม่ก็ตกปู นะ เป็นปูแม่น้ำ ปู เหมือนกับปูนานั่นแหละนะตัวแบบปูนานั่นแหละ แต่ตกก็เอามาย่างกินกัน ก็ถือว่า ใช้ประโยชน์อะไรได้หลายอย่างนะ ใช้แบบวิถีชีวิต แบบบ้านๆมางั้นเถอะนะ นี่แหละวันนี้วันพระก็เลย มาเดินมาอยู่แบบสบายๆผ่อนคลายแบบนี้ ใช้สมาธิแบบนี้ ถือว่า